ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำกาแฟคั่ว บดด้วยมือ กาแฟร้อนแล้วก็ตามด้วยอาหารเช้าง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำกันได้เลยค่ะ ง่ายมากค่ะ
Smashed avocado with poached egg นะคะ เริ่มต้นเราก็จะตั้งน้ำก่อน เพื่อที่จะทำ poached egg เราก็จะใส่ ซอสไปนิดนึง แล้วก็ น้ำส้มสายชู หน่อยหนึ่งเพื่อให้มัน ห่อตัว อะโวคาโดลูกใหญ่สวยงาม ผ่าครึ่ง บิด ก็จะเห็นไส้แบบนี้ แบบนี้จ้ะ ก็ใส่ ลงไปในถ้วย วิธีเอาเม็ดออกคือ สับไว้ตรงกลางนี้บิดนิดนึงแล้วก็เม็ดออกง่ายมากจ้ะ ง่ายมากครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วย pepper พริกไทยดำจ้ะ ก็ แคกไป ต่อไปเกลือจ้าเกลือ เกลือนะจ๊ะ แคกไปจ้ะ ตามด้วย เลมอนนิดนึงเลมอนแล้วก็จะหานี่จ้ะน้ำเลมอน บิดไปค่ะ ไป ใส่ olive oil นิดหน่อย นิดหน่อยแล้วก็จะใช้ ส้อม บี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  healthy มากๆเลยนะจ๊ะ healthy มากเพื่อนๆอะโวคาโดเนี่ย เป็นอะไรที่เพื่อสุขภาพที่สุด ถ้าเวลาแบบว่างๆธรรมดากินกับ breakfast ไม่ใส่เลยจ้ะแค่อะโวคาโดกับน้ำผึ้งแค่นั้นเอง แค่นั้นก็เลิศแล้วจ้ะ แล้วเราไม่ต้องให้เดือดมาก ให้แบบค่อยปุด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  เวลาเราทำมันก็จะได้ห่อง่าย มันก็จะได้ไข่ขาวจะได้หุ้มไข่แดงได้สวย ประมาณนี้ วนหน่อย วนให้ เวลาเราใส่ไข่ขาวมันจะได้ หุน นี่จ้า สวยงามว้าวหุนแล้ว ประมาณสองลูก ก็จะวนไปเรื่อยๆ แล้วก็รอสักพักนะจ๊ะ ขนมปังอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบจ้ะ นิ่มๆ เดี๋ยวเราจะไปกริลใส่เนยหอมๆ ก็รอ poached egg ของเรานะจ๊ะ ก็ผักใส่นี้นะคะ นี่สวยงาม ข้างในนี่แบบว่าเป็นลาวาเลย นี่ไงคะเพื่อนๆ poached egg ของดิฉัน ก็เปลี่ยนเตาจ้ะ ติดตามไปด้วย grill ขนมปัง เราก็ให้ butter มัน melt ให้มันละลาย แล้วเราย่างขนมปังเราจะได้หอมๆ นี่เนยก็เริ่มละลายแล้วจ้ะ ก็ใส่ขนมปังไปจ้ะ แล้วแต่คนชอบจะชอบขนมปังแบบไหน โอเค พร้อมแล้วจ้ะกินไว้เรียบร้อย ก็วางจานปิดแก๊ส ต่อมาก็ ง่ายๆ แค่ smash avocado ลงไปในจาน ชอบอะโวคาโดเยอะก็ใส่ poached egg กันนะที่เราทำเมื่อกี้ จะใช้มือเลยดีกว่า นี่จ้า เกลือนิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อย จ้ะ Smash avocado poached egg สำหรับอาหารเช้าเช้าตอนเช้าเช้าจ้า
ใบก็จะเป็นกาแฟร้อน ก็เรียกว่าเอสเปรสโซ่ร้อนนะคะ
กาแฟร้อนร้อนตอนเช้า นี่เราจะก็จะมีเม็ดกาแฟ moka pot มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่น เราก็จะบดกาแฟ เครื่องบดกาแฟเราก็จะเป็นเมนู ใส่ไปประมาณนี้ ที่บดกาแฟมันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ อันนี้มันจะออกแบบหยาบหยาบหยาบนิดนึงแต่ไม่ถึงหยาบมาก เพราะมันบดมือไม่ได้บดเครื่อง ก็หมุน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 ไปนะจ๊ะ มันก็จะได้ที่ นี่ง่ายพกพาไปไหนก็ได้แบบเวลาไปแคมปิ้งเงี้ยตอนเช้าๆก็มานั่งปั่นชิวๆอยู่ข้างหน้า ได้บรรยากาศ กับการแคมปิ้ง แล้วมันก็จะมีช่องให้ดูว่าได้ประมาณไหน โอเคเดี๋ยวเราจะดูกัน ใส่น้ำก่อนนะจ๊ะ โอเค ใส่กาแฟ แล้วก็ใส่ ตัวที่อยากใช้หมุนหมุนหมุน เดี๋ยวก็จะมีออกกาแฟออกมาจากช่องนี้แต่ต้องรอให้น้ำเดือดก่อน น้ำกาแฟมาแล้ว เอ้ยย่า ได้แล้วจ้ะ อืม อาหารเช้าเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะง่ายๆเวลาออกมาแคมปิ้งออกไป เดินป่าไปตั้งเต็นท์ข้างนอกสถานที่ทำเองง่ายๆจากโมคาพอตปั่นมือบดมือ ส่วนอาหารเช้าก็ทำง่ายๆ easy easy โอเค ผ่าค่ะ โอ้โหลาวามาก เยิ้มไข่เยิ้มเลยนะคะไข่เยิ้มลาวามาก อืม โอ้โห ไข่มันมากไข่อร่อยมาก Mashed avocado ก็อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ ง่ายๆ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว อืม จิบกาแฟ อืม ชื่นใจกับวิวดีๆบรรยากาศดีๆโอเคขอบคุณนะคะที่รับชม ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย